ค่ะดาวเทียมพบจุดความร้อนของไทยเรียกว่าขยับขึ้นเล็กน้อยกว่า 1,300 จุดนะคะ PM 2.5 ก็ยังคงเกินมาตรฐานเกือบ 30 จังหวัด เชียงรายก็ยังคงนำส่วนกทมอยู่ในระดับปานกลางค่ะ ซึ่งเจดดาเผยข้อมูลจากดาวเทียมซูโอมิ NPP ของวันที่ 18 เมษายน 2566 ไทยพบจุดความร้อน 1,328 จุด ในขณะที่จุดความร้อนเพื่อนบ้านสปป.ลาวขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งที่ 3,410 จุด พม่าค่ะ 3,258 จุด เวียดนาม 553 จุด กัมพูชา 55 จุด แล้วก็มาเลเซียเนี่ย 33 จุด ข้อมูลจากดาวเทียมก็ระบุอีกนะคะว่าจุดความร้อนในประเทศไทยยังคงพบในพื้นที่ป่าอนุรักษ์ตามด้วยป่าสงวนแห่งชาติ พื้นที่เกษตรเนี่ย248 จุด พื้นที่เขตสปก.แล้วก็พื้นที่ชุมชนอื่นๆรวมถึงพื้นที่ริมทางหลวงสำหรับจังหวัดที่พบจุดความร้อนมากที่สุด 3 อันดับค่ะก็คือเชียงราย เชียงใหม่แล้วก็น่าน ในขณะที่สถานการณ์ฝุ่น PM 2.5 ของเหล็กว่าวันที่ 19 เมษายนเวลาช่วง 9 นาฬิกานะคะก็ยังคงเกินมาตรฐานแล้วก็ยังอยู่ในระดับสีส้มไปจนถึงสีแดงในหลายพื้นที่ซึ่งผลกระทบต่อสุขภาพแล้วค่ะโดยเฉพาะจังหวัดเชียงรายมีค่าฝุ่นอันดับหนึ่งอยู่ที่ 168 ไมโครกรัมรองลงมาก็คือแม่ฮ่องสอนค่ะ 134 ไมโครกรัมแล้วก็เชียงใหม่ 120 ไมโครกรัมค่ะ
ทั้งนี้นะคะสถานการณ์ดังกล่าวเนี่ยประชาชนควรสวมหน้ากากอนามัยแล้วก็งดกิจกรรมภายนอกอาคารสถานที่เพื่อป้องกันโรคระบบทางเดินหายใจที่จะตามมาค่ะในขณะที่กรุงเทพมหานครนะคะคุณภาพอากาศอยู่ในระดับปานกลางค่ะสิ่งหนึ่งที่ต้องเฝ้าระวังที่มักจะมากับเหตุการณ์ไฟป่าและก็จุดความร้อนก็คือ PM 2.5 นั่นเองสถานการณ์จุดความร้อนจากประเทศเพื่อนบ้านอาจจะส่งผลให้เกิด PM 2.5 ได้ในพื้นที่บริเวณชายแดนเนื่องจากว่าได้รับอิทธิพลจากกระแสลมที่จะพัดผ่านเข้ามาประกอบกับภูมิประเทศทางภาคเหนือของไทยนะคะมีลักษณะเป็นหุบเขาแอ่งกระทะจึงมีความสัมพันธ์เกี่ยวเนื่องกับการพัดและก็การเคลื่อนตัวของกระแสลมในพื้นที่เป็นสำคัญนะคะ
ค่ะ
ปัญหาไฟป่าหมอกควันเนี่ยจะส่งผลกระทบให้กับระบบต่างๆของประเทศมาโดยตลอดโดยเฉพาะระบบเศรษฐกิจระบบสังคมและก็สิ่งแวดล้อมค่ะ
นั่นก็เป็นการรายงานดาวเทียมที่พบจุดความร้อนของไทยนะคะก็โดยภาพรวมก็จะเห็นว่ามีการพบค่ะเกินมาตรฐานอยู่เกือบ30 จังหวัดเลยนะคะเพราะฉะนั้นในส่วนของภาคเขาเรียกภาคเหนือใช่ไหมก็ต้องระมัดระวังอยู่นะคะในเรื่องของฝุ่น
ค่ะ อืมภาคเหนือน่ะ
PM 2.5 ค่ะ